ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ ได้ ติดตามรายการของคุณโยม อาตมาภาพพระครูปทุมเขตวิกรม เจ้าคณะตำบลบางกะดีเขตสองเจ้าวาดวัดนวงศ์ อาตมานั้นได้ ปกครองดูแลวัดนาวงศ์ซึ่งอยู่ในเขตตำบลหลักหกอำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาถึงถึงปัจจุบันนี้ก็สามสิบปีเศษ ก็ได้รู้ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของ ญาติญาติโยมโยมทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในเขตปกครองก็ดีหรือว่า ในเขตอำเภอเมืองปทุมธานีของเรานั้น ก็ เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น ญาติญาติโยมโยมนั้นยังขาดในเรื่องของ คุณธรรมศีลธรรมต่างๆในการที่จะปกครองตนเองก็ดีหรือว่าอยู่ในสังคมส่วนรวม ซึ่ง ในช่วงของวันพระต่างๆนั้นแต่ละวัดนั้นก็จะมีการ เข้าวัดรับศีลฟังเทศน์ฟังธรรม มีการถวาย ทานเป็นต้น อันนั้นก็เป็นเบื้องต้นของชาวพุทธที่ดี วัดนวงศ์เรานั้นก็ทำนองเดียวกันเมื่อถึงวันพระ แปดข้ามก็ดีสิบสี่ข้ามสิบห้าข้ามก็ดีก็จะมีญาติโยมนั้นเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเสมอมา ซึ่งหลักธรรมที่ควรจะ ประพฤติปฏิบัติในช่วง วันพระต่างๆนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของ ขอให้หนักแน่นในเรื่องของรักษาศีล ซึ่งศีลนั้นเป็นการปกครองหรือว่าดูแลในเรื่องของความประพฤติทางด้าน กายทางด้านวาจาสองอย่างเท่านั้นถ้าหากว่าสองอย่างนั้นสามารถ รักษาได้เป็นผู้ที่มี ปกติกายและวาจาอยู่ในศีลในธรรมแล้วคิดว่าการกระทำต่างๆนั้นก็คงจะไม่เดือดร้อนตนเองแล้วก็ส่วนรวม เสร็จแล้วก็มีเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของหลักธรรมในทางพระศาสนาในเรื่องของความ มีขันติความอดทนอดกลั้นเป็นต้น เมื่อมีอะไรต่างๆกระทบกระทั่งกันถ้าหากว่ามีคุณธรรมทางด้าน คุณธรรมศีลธรรมต่างๆแล้วก็คิดว่า สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปปกติคือไม่ เกิดโท บันดาลโทสะทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนเป็นต้น คิดว่าเพียงเท่านี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ตัวเราเองก็ดีหรือว่าสังคมส่วนรวมนั้น อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขไม่มีการกระทบกระทั่ง ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเพราะว่ามีเรื่องของ คุณธรรมศีลธรรมเป็นต้นเสมอเสมอภาคกัน ก็คิดว่าในช่วงเข้าพรรษาปีนี้ก็ คงมีหลักธรรมเพียงเท่านี้ในเรื่องของ ศีลธรรมคุณธรรม ซึ่ง จะทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขขอเจริญพรเพียงเท่านี้